ต่อ Wi-Fi ซะงั้น
เดี๋ยวรอทาง TikTok ดีกว่าเชื่อเรา มันมีช่องทางที่ดี มากๆและมากที่สุดขอบคุณนะครับ
อืม เดี๋ยวนะ
เออ
ตกลง อะไรให้ดู
หน่อยอะทรมานใจจังเลย
โอเคอันนี้คือเดี๋ยวนะพ่องงแล้ว
ได้แล้วค่ะ
ค่ะอันนี้คืออันนี้คือไลฟ์
ไลฟ์ ไลฟ์แล้ว
ไลฟ์ในไหน ใน YouTube
เอ้า ติ๊กอันนี้ก็ YouTube
อันนี้คือ TikTok อันนี้คือ TikTok อันนี้ YouTube เอ้ยอันนี้เพจนะ
อ่ะ
อ่าถ่ายทอดสด
เขางงอะไร
พ่องงเองนี่แหละ
พ่อเป็นไร
แต่ว่าเดี๋ยวนะ
โอเครอ TikTok นะจ๊ะโอเคโอเคโอเค ดูของ Pi moonstar นะไม่ใช่เอกถากรนะ
อ่าถ้าเกิดว่าเรา
เอกถากรก็ปล่อยเขาไปอย่าเพิ่งไปอะไรมากเอาขอ
ใช้กล้องนี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวนะ ครับ
Pi moonstar ก่อน
โอเคแจ๋วชัดกว่าเอาเอานี้แหละ เริ่มถ่ายทอดสดเดี๋ยวพ่อจะวาง ปึ๊บ
สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาในตอนนี้นะคะ คุณอาจจะหลงทาง แต่จะไม่ขำแล้ว วันนี้คุณอาจจะหลงทางแต่ในวันหน้าจะเจอเส้นทางที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ
โอเค บวก ตอนนี้ช่องทางที่ไลฟ์สดเป็นของ Pi moonstar หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ Pi moonstar Only นะคะ
ไลฟ์
อุ้ยพูดเยอะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวโดนฟ้อง
อ่าเวลาไลฟ์ก็คือขนาดมันจะอยู่ประมาณนี้หมดเลยนะลูกดูตรงนี้เป็นหลักนะเพราะอันนี้ใช้กล้องหลังก็ประมาณนี้
ก็ว่าอยู่นี่หัวหรือแสงพระอาทิตย์ โอเคกำลังไลฟ์มาดูได้เลยจ้าไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
โอเค
เพื่อนๆมาดูกันเถอะไลฟ์แล้ว
ขึ้นไลฟ์แล้ว
ย้ำ Pi moonstar ไม่ใช่เอกถากรย้ำ Pi moonstar นะจ๊ะ
ก็ตอนนี้ไลฟ์ของ Pi moonstar หมดเลยทั้ง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook Page อันนี้ดีกว่า
สวัสดีค่ะหรือยังอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะคุยไปก่อนแล้วไปดู
เอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้
Hello everyone.
Hello everyone I'm Pino I'm from Thailand โอ้สวัสดีค่ะเสียงพี่เพราะมากเลยทักทายขอบคุณค่ะแต่ยังไม่ได้ร้องเลยนะคะงอ น้องอิงอิง น้องอิงค่อนข้างที่จะตกใจนิดนึงนะคะตอนนี้
ตกใจอะไรเหรอ
เพราะว่าเขาบอกเสียงพี่เพราะมากเลยแต่เรายังไม่ได้ร้องเพลง
โอ้โห คนดูนี่เนาะ ช่างรู้จริงๆอ่าโอเคมาชมการซ้อมของ
เริ่มซะแล้วเริ่มซะแล้วเออ
Pi moonstar นะครับตอนนี้เราไลฟ์สด
เสียมอนเสียมอนมาแล้วค่ะ
อ่าสวัสดีเสี่ยมอนตอนนี้เราไลฟ์สดทั้งหมดสามช่องทางนะครับก็คือ
มือบังกล้องเรา
มีช่องทางของ
มือบังกล้องเฟซ
อ่าเมนอ่า แฟนเพจ Facebook ของ Pi moonstar แล้วก็ช่องทางของ TikTok Pi moonstar และช่องทางของ YouTube Pi moonstar นะครับถนัดทางช่องทางไหนดูทางช่องทางนั้นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ อ่าเริ่มต้น Pi moonstar หายไปไหนคนหนึ่งมา
อ๋อขอโทษค่ะ
เริ่มต้นด้วยการสวัสดีครับ
สวีดัสสวัสดีทุกคนค่ะ
อ่าเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราว่าจะคุยอะไรกันนิดหน่อยก็ก็ไม่ต้องคุยดีกว่ามาซ้อมเลยเนาะ
คุยคุยค่ะคุยค่ะชอบพอดีชอบการคุยเป็นพิเศษค่ะ
นะคุยอะไรครับ คือตอนนี้เพลงของ
มากกว่าการซ้อม
เพลงของ Pi moonstar เพลงที่เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปคือเพลง
รักเธอคือพลังบวกหรือลบไม่รู้
นะครับใช้เวลาเดินทางของ เอ็ม วี ตอนนี้ก็คือ
สองหมื่นค่ะหรือเปล่า
กี่วันแล้ว
อ๋อ
เราปล่อยไปได้สองอาทิตย์นะครับสิบสี่วันก็มีคนฟัง
สองอาทิตย์
สองหมื่นหนึ่งพัน วิวแล้วนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ใช่
อ่า เสียงหอนเดี๋ยวนะอ่ะตรงนี้น่าจะไม่หอนโอเคพ่อต้องหลบ
ถ้าเราร้องเพลงในไลฟ์ยูทูบมันจะไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
อ๋อไม่ติดเพลงเราเองเพลงเราเอง
แต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่เหลือนะลูก
เอ่อไม่เป็นไรหรอกในไลฟ์ไม่เป็นไรหรอก
คุยข้าม
เขาให้อยู่แล้วใช่ไหมเขาให้อยู่แล้วใช่ไหม
คุยข้ามเวลาสิท่า ไหนไหนขอขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาซ้อมไอ้แต่ละเพลงกันให้เพื่อนๆดูก่อนอ่ะเลื่อนเก้าอี้ออกลูกแล้วก็เลื่อนน้ำออกเตรียมตัวค่ะ
อ๋อ วันนี้พี่จะร้องเพลงอะไรคะ
เดี๋ยว
พี่จะร้องเพลงไม่ต้อง
เดี๋ยวจะ จะซ้อมเพลงของ Pi moonstar แต่ละเพลงก่อนนะครับก็คือให้มาซ้อมท่าเต้นให้มาซ้อมการ movement บนเวทีนะครับจริงๆก็เป็นการเต้นโชว์พวกเราทุกคนนั่นแหละว่าตอนนี้
อืม
Pi moonstar มีเพลงอะไรบ้างแล้วก็ท่าเต้นเป็นยังไง แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง นี้เราก็จะไปถ่าย เอ็ม วี เพลงฝันที่รอนะครับก็ใช้เวลา
ใช่
ถ่าย ยี่สิบสอง แล้วตัดต่อสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คงจะปล่อยให้ชมกันว่า
ใช
เพลงให้กำลังใจอย่างเพลงฝันที่รอเนี่ยจะมี
่
เอ็ม วี สวยๆแบบไหนนะครับ ก็ยังไงมาชมน้องๆซ้อมกันก่อนนะครับเริ่มต้นกันที่เพลงแรกนะครับ
วันนี้พี่จะร้องเพลงไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา ทำเอาที่เราจะทำไหวหรือเปล่าจำไม่ได้
อ่า
เพลงเบาๆก่อนได้ไหมคะ
เริ่มจากเพลงเบาๆคือปลิงวิ่งวิ่งก่อนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูหนูดูดูตรงมุมในกล้องให้ดีๆนะคะเอาให้เอาเก้าอี้ออกไปอีกเอาเก้าอี้ออกไปอีกอ่าอิงเอามิกเซอร์ถอยไปชิดๆตรงผนังเลยค่ะ
เอาออกยังไงให้ถุงเท้าหลุดเยี่ยม
อ่า
ถุงเท้ามันไม่หวั่นเลยเฮ้ย
ใส่ดีๆรูปถุงเท้า
มันมันหลุดอยู่แล้วเต้นก็หลุด
เอาเอาของพ่อใส่ไหม
ไม่ต้องหนูไม่ต้องการ
เอา อ่ะดูมุมกล้องดีๆค่ะดูว่าให้มันให้คนเห็นทั้งขยับมาด้านนี้สิคะ ให้เห็นทั้งคู่โอเคพร้อมนะครับเพลงปลิงวิงวิงของ Pi moonstar เอายืนยังไงครับ
ชนคีย์บอร์ด
เขาคอมเมนต์อะไรมา
ให้แม่เป็นคนอ่าน
เดี๋ยวต้องคอมเมนต์เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะช่วยอ่านนะครับ
ช่วยบ้างเถอะ
ระวังชนคีย์บอร์ดนะจ๊ะ
ระวังชนคีย์บอร์ดนะจ๊ะ
พี่ ไอ มูส
มูสตา
ตา
ขอบคุณนะครับ บอกหนูติดตามแล้วค่ะ ขอบคุณมากครับ นิซ่า สองพันสิบสอง ขอ Three Man Down มา เพลงอะไร Three Man Down
ไม่ได้นะ
เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยว Three Man Down เพลงไหนเราร้องได้เราร้องให้นะครับ
เห็นเธอเดินผ่านไป เห็นเธอเดินผ่านมาก็เสียงหัวใจตามหาแล้วว่าเธอเป็นใคร
คงไม่ต้องมีเหตุผลก็แค่ทำตามหัวใจ เสียงมันบอกก็ไม่ไหวแค่อยากไปตามหา
เมื่อเธอนั้นปิ๊งวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องเอาไปตามหา แล้วว่าเธออยู่หนใดเมื่อเธอนั้นปิ๊งวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องไปทำให้รู้ ว่าฉันนั้นมีใจ
แม่ก็เคยสอนไว้นะว่าให้รักนวลให้เห็นคุณค่าในความสงวนแต่มาโดนเดย์ทุกทีที่ได้เห็นหน้าแม่ไม่เคยบอก
ว่าว่าเป็นใครจึงเอารูปมาติดข้างฝาใส่เคสโมบายที่ถือมาแล้วเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปหน้าเธอแม่ไม่เคยบอก
ว่าว่าปิ๊งใครปิ๊งตั้งใจมันเต้นปิ๊ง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 สองแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว
เมื่อเธอนั้นปิ๊งวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊ง
หันหน้ามาด้านนี้
นิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องเอาไปตามหาแล้วว่าเธออยู่หนใดเมื่อเธอนั้นปิ๊งวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องไปทำให้รู้ ว่าฉันนั้นมีเมื่อเธอนั้นปิ๊งวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องออกไปตามหาแล้วว่าเธออยู่หนใดเมื่อเธอนั้นปิ๊งวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 
คุณสุพิศลาบอกว่าเต้นแรงๆนะจ๊ะ
ต้องไปทำให้รู้ ว่าฉันนั้นมีใจ
มีคนบอกว่าเสียงเพราะขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณครับ ปกติก็เสียงเพราะอยู่แล้วบอกไปสิ
ไว้
โอเคที่จบไปก็คือเพลงปิ๊งวิงวิงนะครับซิงเกิลแรกของ
ล่าสุด
Pi moonstar
ถุงเท้าหลุด
ล่าสุดถุงเท้ามีปัญหาเล็กน้อย
ค่ะ
เอ่อถุงเท้ามีปัญหาทุกวันเลย
เอ็ม ซี ดี
ไม่ใช่เล็กน้อยแล้ว
คุยค่าเวลา
ก็ถ้าเกิดว่า เอาหนูติดตามแล้วขอบคุณครับ
นะ
ตอนนี้เสี่ยม่อนก็ถูกใจไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็คุณเยาวเรศก็เข้าร่วมมานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณน้ำหวานสวัสดีค่ะ
คุณน้ำหวานห้าห้าห้าเข้าร่วมมานะครับ
โอ้เสียงเพราะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
แล้วก็ทักทายคุณ อะไรอ่ะคุณอ่านว่าอะไรอ่ะอะไรพัน
ไหน ข้าวปั้น
อ๋อ
ข้าวปั้น
<laughs> สวัสดีคุณข้าวปั้นด้วยนะครับ แม่ โอเคต่อไปก็ มาฟังเพลงที่เราเพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปดีกว่าแล้วก็ใน เอ็ม วี เราไม่มีท่าเต้นเนาะแต่ว่าจริงๆเพลงนี้ในคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตเราจะมีท่าเต้นก็คือเพลงรักเธอ่คือพลัง
ใช
จะมีท่าเต้นเท่ๆเอาด้านนี้เป็นด้านหน้าเวทีนะลูก อ่ายืนใหม่โอเค อ่าด้านนี้คือด้านหน้าเวที นะครับ โอเคต่อไปเพลงรักเธอคือพลังนะครับ
บวกหรือลบก็มาดูกันนะคะ
เอ่อถ้าเกิดว่าพลังบวกอะต้องดูหน้าพ่อ แต่ถ้าพลังลบให้ดูหน้าอิง <laughs> โอเคมา